สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะทำเด่นบนเน้น 10 กับหน่วยนะคะ งวดที่แล้วค่อนข้างหลุดไปเยอะเหมือนกันนะคะ เลขแอดก็เลยต้องกลับมาหาสูตรใหม่ๆนะคะ กลับมาคิดสูตรใหม่ๆอ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ เด่นบนเนาะมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel เนาะอ่ะเนื่องจากสูตรมันหลุดไปเยอะนะคะ แอดก็เลยต้องปรับหาสูตรใหม่ๆเข้ามานะคะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว7 งวดนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ สูตรนี้ใช้10ท้ายครั้งที่1กับหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ คูณกันนะคะ7 3ได้21เนาะได้21นะคะ ก็เอา2บวกกับ1นะคะ ก็จะได้3 4 5ออก5 9 3นะคะ เข้าที่หลักหน่วยเลข3นะคะ ถูกเป็นงวดแรกนะคะมาดูงวดที่2นะคะ เห็นไหมคะ งวดที่2ก็ใช้2คูณกับ1ก็ได้2นะคะ ก็นับไปเลย2 3อ้าวขอโทษนะคะ2 3 4ออก504เข้าที่เลข4นะคะ หลักหน่วยมาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ก็ใช้4คูณกับ7 4 7ได้28นะคะ ก็2บวก8ก็ได้0 1 2เข้าที่เลข0นะคะ ออก503สูตรนี้ใช้10ท้ายครั้งที่1กับหน่วยท้ายครั้งที่1คูณกันนะคะ ได้ผลลัพธ์อะไรก็เอามาบวกกันนะคะ มาดูงวดที่4นะคะ7 8 7คูณ8ได้56นะคะ5บวก6ก็ได้1 2 3ออก3 3 6เข้าที่เลข3นะคะ หลัก10 มาดูงวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 ก็ใช้ 2 คูณ 1 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 ก็เอานับไปเลยนะคะ เพราะมันไม่มีตัวบวกเนาะ 2 3 4 ออก 0 4 1 เข้าที่เลข 4 หลัก 10 นะคะ เข้าหลักหน่วยมา 2 งวด เข้าหลัก 10 มาแล้ว 3 งวดนะคะ มาดูงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 2 คูณ 2 ก็ได้ 4 ก็นับเลยนะคะ เพราะไม่มีตัวบวก 4 5 6 ออก 8 6 7 นะคะ เข้าที่เลข 6 เนาะ เข้าหลัก 10 นะคะ งวดที่ 6 เข้าหลัก 10มาดูงวดที่ 7 นะคะ งวดที่ 7 ก็ใช้ 9 9 คูณ 7 9 7 63 ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวแอดขอดูสูตรคูณก่อน ไม่แน่ใจนะคะ 9 7 63 ก็ใช้ 6 กับ 3 บวกกัน ก็จะได้ 9 0 1 นะคะ เข้าที่เลข 0 เนาะงวดนี้เนาะ ออก 606 นะคะ เอามาดูงวดที่ 8 นะคะ งวดที่ 8 ก็ใช้ 9 คูณ 4 9 4 36 ก็ใช้ 3 บวก 6 ก็จะได้ 9 0 1 นะคะ ก็รอผลเนาะว่างวดนี้จะออกอะไรนะคะ จะเข้าไหม เป็นงวดที่ 8 นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ ก็เก็บไว้ชนตัวเด่นสูตรอื่นๆนะคะ ไว้เทียบชนนะคะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ